สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแจ้งข่าวกันนิดนึงนะคะ คือบางคนอาจจะได้ยินเสียงเราแปลกๆนะคะ คือตอนนี้มันก็ดึกมากแล้วนะคะ คือ 3 ทุ่ม 45นะคะ คือเราต้องนอนแล้วนะคะ คือวันพรุ่งนี้เรามีประชุมผู้ปกครองนะคะ เราต้องไปแต่เช้านะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็วันนี้นะคะเราตั้งใจมาอัดคลิปนะคะ ก็กำลังใจล้นเปี่ยมนะคะ <laughs> ไม่ใช่นะคะ ก็เราอยากจะมาแจ้งข่าวคือ การแกะพัสดุของเรานะคะ คือจะเยอะนิดนึงนะคะ แล้วก็ไอการแกะพัสดุอะจะแกะเป็นพวก LPS แบบนี้เยอะนะคะ นะคะ ก็โอเค เราก็จะแกะเป็น LPS เยอะมากนะคะ ก็ส่วนคนที่รักโพนี่นะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเรามีเงินนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อโพนี่มานะคะ ก็โอเคค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือ ก็ต้องขอบคุณสำหรับ 124 Subscribe ด้วยนะคะ เย้นะคะ ก็โอเคค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดติดตามเราเข้ามาเยอะๆเลยนะคะ กดมาให้ถึง เราอยากให้ถึง 550 ซับเร็วๆนะคะ ก็โอเคค่ะ เราจะเปลี่ยนจาก 200 ซับแล้วนะคะ ตอนแรกเราจะเขียนเข้าไปว่า เมื่อถึง 200 ซับเราจะจัดกิจกรรมใช่ไหมคะ แต่ว่าเราเปลี่ยนใจเป็น 550 ซับแล้วนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็กดติดตามเข้ามากันเยอะๆนะคะ เราจะได้แจกรางวัลนะ แจกรางวัลก็คือซองโพนี่นั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากได้นะคะ ก็กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ กดมาเลย กดเข้ามากันเยอะๆเลยนะคะ ถ้าใครกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะได้กดติดตามกลับไปให้นะคะ ก็โอเคค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือ เราก็ต้องขอโทษกันด้วยนะคะ คือปกติทุกคนจะเห็นเราอัดคลิปสัปดาห์ละ 7 ครั้งคือทุกวันเลยใช่ไหมคะ เราก็จะขอลดนะคะ ขอโทษจริงๆนะคะ คือเราจะอัดคลิปตอนวัน เราจะอัดคลิปตอนวันจันทร์วันอังคารวันพุธเราไม่อัดคลิปนะคะ เราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ เนื่องจากเราสอบนั่นเองนะคะ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ โรงเรียนเราสอบเยอะมากเลยค่ะ คือเราสอบเช่น วันจันทร์นะคะพุธข้างหน้าใช่ไหมคะ เราสอบ แล้วก็เว้นไว้อีก1เดือนไว้เรียนใช่ไหมคะ แล้วก็อีก1เดือนแล้วก็สอบเลยอะค่ะ นี่นะคะคือเราสอบ 6 ครั้งนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็ถ้าเราสอบเสร็จนะคะ ตอนวันพุธเราจะมาอัดคลิปเลยนะคะ วันพุธอัดคลิป วันจันทร์เราก็อัดคลิปนะคะ เพราะเราได้พัสดุนะคะ เย้ เย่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 นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับการแจ้งข่าวในครั้งนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราจะคัดสรรละครโพนี่และ LPS สนุกสนุกมาให้ทุกคนดูกันเลยด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเราด้วยนะคะ ถ้าครบ 550 sub เมื่อไหร่นะคะ เราจะจัดกิจกรรมคือแจกซัมโพนี่นั่นเองนะคะ ก็โอเคค่ะ ก็กดติดตามกันเข้ามาเยอะๆนะคะ นะคะ ก็ถ้าใครติดตามแล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วก็บอกว่ากดติดตามให้หน่อยนะคะ เรากดติดตามให้แล้ว ก็ประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะกดติดตามกลับไปให้นะคะ ก็โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอตัวไปนอนขอฟี่ก่อนนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมากดติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย